แนวทางประจำวันที่ 26 มีนาคม 2567 4 คู่วันนี้เริ่มต้นกันที่ยูโร 2024 นะครับ โดยคู่แรกนะครับเป็นทางด้านของยูเครนเจอกับไอซ์แลนด์นะครับทางด้านของยูเครนผมมองว่ายังแกร่งกว่าเกมนี้1ลูกไม่ยากแน่นอน คู่นี้ฟันธงต่อยูเครน คู่ที่ 2 เป็นบอลโลก 2026 นะครับ เป็นทางด้านของเลบานอนเปิดบ้านต้อนรับการเยือนออสเตรเลียนะครับ ผลงานยังถือว่าต่างชั้นกันมาก เกมนี้ลุ้น 2 ลูกฟันธงต่อออสเตรเลีย คู่ที่ 3 เป็นเวียดนามเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอินโดนีเซียนะครับ เวียดนามแกร่งในบ้านเกมนี้ต่อครึ่งผมมองว่าไหว คู่นี้ฟันธงต่อเวียดนาม ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของไทยนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเกาหลีใต้เลกแรกเสมอกันไปแล้วเกมนี้ผมมองว่ายังไงก็ไม่ขาดถึงแม้ว่าจะแพ้ก็ไม่ขาดแน่นอน คู่นี้ฟันธงรองทีมชาติไทย 4 คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ